เมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมา พลตำรวจเอกวัชรพล ประสานราชกิจ ประธานกรรมการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช กล่าวถึงกรณีตำรวจนครบาลระบุว่า ปปช.เตะถ่วงคดีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล พัวพันคดีฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์ BNK Master นั้น ทางปปช.ได้ส่งสำนวนบางส่วนที่ไม่ได้อยู่ในอำนาจของปปช.คืนให้กับตำรวจนครบาลไปเรียบร้อยแล้ว ช่วงบ่ายวันที่ 6 มิถุนายน ส่วนที่เหลือซึ่งรวมไปถึงสำนวนของบิ๊กโจ๊กที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของปปช.ทางปปช.จะรับไว้ดำเนินการเอง และท่านยังได้กล่าวต่อไปว่า สาเหตุที่คดีล่าช้า เป็นเพราะตำรวจไม่ส่งสำนวนคดีมินนี่เดิมซึ่งเกี่ยวเนื่องกันมาให้ปปช.ทั้งๆที่ทวงไปแล้ว2 ครั้ง มาถึงจุดนี้ ผมก็อยากจะถามพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนมากเลยครับว่า ถ้ามีเวลาว่างมาก ทำไมไม่เอาเวลาไปสอบสวนทำสำนวนคดีบิ๊กตำรวจอีกท่านที่ทนายตั้มร้องเรียนไป ผมว่าน่าจะดีกว่า จะได้ไม่ถูกมองว่าเป็น2มาตรฐานครับ
ขณะนี้ที่เรายังทำการดำเนินการได้ไม่ได้รวดเร็วก็เพราะว่า เขายังไม่ส่ง เรื่องคืนมาให้เรานะครับ ซึ่งเตือนไป2 ครั้งแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ส่งอีกก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายปปช.ต่อไป